สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ข่อยสะออนมะเขือข่อยพี่น้อง ซากลากอยู่ค่ะ โอ้ย วันนี้ก็มาบ้านตานะคะ มาแต่งสาวให้มะเขืออีกแล้วค่ะ แต่งไปงวดที่แล้วนี่ลูกดกมากทุกคน โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ใส่หลายอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ปีนี้ได้กินมะเขือเยอะค่ะทุกคน เก็บไปงวดที่แล้วนี่ก็ไป นั่นเด้อค่ะพี่น้อง ไปซุป โอ้ย นี่เด็ดออกให้หมดนะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่มันเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้กินแล้วนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ถ้ามันร้อนก็จะได้กินอีกนานอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันหนาว เริ่มหนาวแล้วทุกคน กลัวอย่างเดียวอะ กลัวกลางคืนมันติดลบ ถ้าติดลบนี่คือแบบเสียหมดนะคะทุกคน แต่วันนี้ก็จะได้เก็บแล้วค่ะ นี่พี่น้อง ข่อยสะออน ดกมาก ดกนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นบ่ค่ะ เบิ่ง พุ่น ใส่ลายอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย งามงามพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย นี่ เบิ่งค่ะ งามคักงามแน่พี่น้อง ทางในเด่นมางวดที่แล้วบ่ทันออกเด้อค่ะพี่น้อง มางวดนี้ออกค่ะ ลูกใหญ่พร้อม โอ้ย พี่น้อง นี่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  เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ใบบังค่ะพี่น้อง <laughs> ใบบัง นี่ค่ะพี่น้อง พุ่น โอ้ย นี่ ข้างในนี่กำลังงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยดกคือข้างนอกค่ะ นี่ หน่วยงามค่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนคักอ่อนแน่พี่น้อง โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลาย นี่ยอดนี้เด็ดออกให้หมดนะคะทุกคน เผื่อว่าอันนี้มันอยู่ข้างในเนาะค่ะ อุ้ย ลูกนี้ก็ไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็นดูค่ะ สวยมาก ใบกำลังงาม ข้างในนี่มันจะงามน้อยกว่าข้างนอกนะคะ แต่งสาว แต่งสาวค่ะพี่น้อง ปีนี้ได้กินบักเขือหลาย โอ้ย ถูกใจเบิ่งค่ะ อ่อนอ่อนพี่น้อง อ่อนอ่อน แต่งสาวให้บักเขือพร้อมค่ะพี่น้อง นานๆ มานะคะ <laughs> ผีเสื้อ ข่อยสะออนบักเขือข่อย งาม ดกคัก โอ้ย ได้กินหลาย ก็สิได้กินซุปบักเขืออีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อาทิตย์นี้ <laughs> ดีใจ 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 ดีใจหลาย เบิ่งค่ะ ใส่หลายอยู่พี่น้อง เบิ่งข้างใน ดกเด้อค่ะ ดก โอ้ย กะสิได้กินแค่ลูกนี้เด้อค่ะ ต่อขึ้นไปนี่ นี่จังสี่ สิบ่ได้กิน อันนี้สิใหญ่ทันบ่บุพี่น้องนี่ มันเข้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้โห พี่น้อง นี่ งามคัก มาเบิ่งข้างพี่ นำเสนอค่ะ นำเสนอ <laughs> นำเสนอ คนบ่เคยปลูกบักเขือได้กินหลายปานนี้พี่น้อง ปีที่แล้วนี่ก็ได้กินบ่ทันเด้อค่ะ เพราะว่ามันหนาวก่อนพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย อายะ ได้เก็บหลายหน่วยเด้มื้อนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง ป๊าด สะออนบ่ นี่ หน่วยเพิ่น เบิ่งหน่วยนี่ดูค่ะพี่น้อง สองหน่วยนี่ โอ้ย งาม งามคักค่ะ ป๊าด สะออนเด้ค่ะพี่น้อง มะเขือนี่มันมักความหนาวติหือ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นนี้ อันนี้ก็สิเก็บเด้อค่ะ เบิ่งทรงหน่วยเพิ่นสินั่น ต้นนี้บ่หลาย หน่วยบ่ค่อยงามปานใดต้นนี้ แต่หม่องหั้น หม่องหั้น <laughs> ซากลากอยู่พี่น้อง ต้นนี้งามหลายค่ะพี่น้อง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นนี้สิได้เก็บห้าลูกค่ะ โอ้ย เหมาะเหมาะค่ะพี่น้อง เหมาะเหมาะ แต่งไปเรื่อยค่ะพี่น้อง ต้นข้างในก็สิได้เก็บหน่วยนี้หน่วยเดียวแล้ววะ อันนี้มันแก่นวะนะพี่น้อง คือจั่งมันแก่นนี่แหม หน่วยน้อยๆ หนึ่ง สู้ทางนี้บ่ได้ค่ะ ทางนี้หน่วยใหญ่ ไปค่ะ เบิ่งพริก เบิ่งพริก ตากำลังอยู่พุ้นเด้อค่ะ นี่ดอกไม้ก็งามงาม เบิดละค่ะ บักอื้อข่อยกะหน่วยน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ก็สิได้เก็บแล้วเด้อค่ะ บักอื้อนี่ ปีนี้บ่งามคือปีที่แล้วค่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับแปด ลูกน้อยๆ นี่ค่ะ นี่ ก็สิได้กินอยู่ แต่ก็ได้กินบ่เบิด ได้ออกหลายก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง แต่ละปีก็ให้เพื่อนไปแน่ อันนี้ก็ยังอยู่เด้อค่ะนี่ แตงกวา นี่ค่ะ อยู่สามหน่วย เบิดสามหน่วยนี่ก็สิโละตาบอก อันนี้สีเหลืองค่ะพี่น้อง งามคัก นี่ ปลายแมงลักข่อย พ่อใหญ่ปลูกให้ใหม่ก็งามงามพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามคัก งวดที่แล้วก็เด็ดไปเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด็ดไป พริกก็งามเด้พี่น้อง แดงหลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้คือนิ่มๆ สิได้เก็บเมือบ้านเด้อค่ะมื้อนี้ แดงหลายหน่วยแล้ว เบิ่งค่ะ ดกสากหลาก นี่แดงหลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง แดงหลายหน่วยอยู่ พุ้น ดกดำ เม็ดใหญ่ๆ เต่งๆ เลยพี่น้อง กำลังงาม เบิ่งค่ะ มีแต่เม็ดพริก โอ้ย อันนี้ก็งามดีเนาะ มะเขือเทศนี่ก็ดกคือเก่าค่ะ แต่ว่ามันนั่นแล้ว มันอากาศมันบ่ร้อน มันก็ โอ้ย หน่วยนี่แตก แม่นหยังนี่ ดอกมันติ หวาน เบิ่งค่ะพี่น้อง ดกเป็นพวงคือเก่าค่ะ แต่ว่ามันจะสุกช้าค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีความร้อน อากาศมันบ่ฮ้อนหรอกค่ะพี่น้อง ถึงอยู่ในไอ้โรงเรือนมันก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย พริกดกคัก ทางนี้ก็มีแดงแล้วค่ะนี่ มีแดงแล้ว งามค่ะ ผักอีตู่ก็งาม แต่กะเพราไม่งามอ่ะพี่น้อง เบิ่งดูกะเพรา มันบ่งาม โอ้ย นี่นะคะ มาอัปเกรดสวนค่ะ มาอัปเกรดสวน ส่องบักเขือทางนี้ โอ้ย ข้างในนี่งามงาม ข้างในนี่มันหัวแต่มางามเด้อค่ะพี่น้อง ต้นบักเขือนี่ มันคือแก่นนี่ค่ะ แต่มันหัวแต่มางาม เบิ่ง ส่องออกไปข้างนอก ดกคักบักเขือพี่น้อง โอ้ย ก็สิได้เมือบ้านเด้อค่ะพี่น้อง แตง นี่โดยรวมค่ะพี่น้อง ภาพรวม ภาพรวม นี่ดกคัก ทางนี้ก็งามค่ะพี่น้อง นี่ ให้เบิ่งดอกไม้งามๆ นะ โอ้ย อันนี้กุหลาบก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง โอ้ย สีงาม โอ้โห แมงมุม ตัวเบ้อเร่อเลย นี่มีลูกเมียหรือเปล่า ผัวเมีย <laughs> Det er spejder. เอ้ย ดอกไม้ สไปเดอร์
Nå.
ค่ะ งามงามพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้วันเสาร์กะวันที่ 13 ก็มาหาเก็บผัก หาเก็บบักเขืออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ หน่วยงามๆ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง คนมักอวด <laughs> คนมักอวดก็อวดไปค่ะพี่น้อง เบิ่งดู งาม ข่อยสะออนบักเขือข่อยพี่น้อง พี่น้องจ๋า โอ้ย พี่ เบิ่งดูค่ะ พี่ โอ้ย งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง นี่ สะใจค่ะปีนี้ เบิ่งค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ